ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
วันเกิดที่ผ่านมาก็ดีค่ะ ตื่นเช้าไปถวายอ่าเขาเรียกอะไรอาหารค่ะ ที่ที่วัดถวายเช้าเลยค่ะมื้อเช้าเลยอะค่ะ
ก็คือยังมีพี่เบย์เคียงข้างเหมือนเดิม
อืม เคียงข้างทุกวันเลยอะเออย่างเป่าเค้กนิสัยไม่ดีมากเลย
อันนี้ตั้งใจจะทำบุญวันเกิดของเราโดยตรงเลยป่ะครับปีนี้
ใช่ค่ะก็คือด้วยด้วยปีปีที่แล้วอะค่ะมันมีหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปดังนั้นทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่าช่วงเทศกาลอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นไปได้ปั่นก็จะทำอาหารชุดใหญ่ไปถวายถวายที่วัดอยู่แล้ว
เกิดมาก็ยัง
ถวายพระ
เหมือน เพราะว่าพี่เบย์เจอเรื่องราวมาเยอะเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยช่วยไป
ก็เลยชวนกันไป
ใช่ค่ะแต่แต่แต่ก่อนหน้านี้ปั่นทำบุญตลอดอยู่แล้ว คือทำบุญทำทานกรวดน้ำถวายสังฆทานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าวันเกิดเนี่ยค่อนข้างจริงจังมากมากๆเลย เพราะว่าแบบเราก็อยากผ่านปีนี้ไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบว่าเป็นชงหรืออะไรยังไงด้วยป่ะคะ
ปีนี้ชงร่วมค่ะ ไม่ได้ชงเต็มค่ะ ปีมะเมียค่ะ
ครับสบายใจขึ้นไหมครับหลังผ่าน มันเกิดไปแล้วแล้วก็ได้ทำบุญแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่ทำบุญก็สบายใจขึ้น
ปีนี้พิเศษยังไงไหมคะนอกจากได้ไปทำบุญแล้ว
ครับ
ปีนี้พิเศษยังไงไม่มีค่ะ มีเค้กค่ะ มีเค้กมีเพื่อนๆพี่ๆแวะมาหาที่ร้าน คือต้องบอกว่าปีวันเกิดปีนี้เป็นเป็นวันที่บันอยู่ร้านตลอดเลยทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วก็เราก็จะเห็นแล้วว่าแบบมีใครแวะเวียนเข้ามา วันนี้ได้ปีนี้ได้เค้กสามสามสามก้อนอ่ะ
พี่เบย์มีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหมคะ
อืม ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยค่ะ มีแต่แย่งเป่าเค้กค่ะ
ให้ของขวัญอะไรไหมคะพี่เบย์
ไม่มีค่ะ ของขวัญชิ้นพิเศษไม่มีเลยค่ะ
ตัวปานเองไม่ได้บอกเขา
ปันบอกเขาเองค่ะว่าปันไม่อยากได้อะไรเลย คือที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องต้องแยกกันเพื่อแบบไปหาของขวัญแล้วต้องมาแบบปิดบังเป็นความลับเพื่อมาแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไม่ต้องมันลำบาก
ถือว่าเรียบง่ายเลยใช่ไหมสำหรับวันเกิดปีนี้แบบใครจะมาอวยพรเราก็แล้วแต่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันเกิดที่ง่ายที่สุดเลย คือตื่นเช้ามาเข้าวัด แล้วก็ไปทำงานที่ร้านกลับบ้านมาก็กินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขามีอวยพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อวยพรเป็นพิเศษเหรอคะ ก็มีอย่างที่เห็นนะคะ ขอให้แมลงตัวนั้นตัวนี้ไม่กัดอะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> ล่าสุดไปไปทะเลมาก็จะแบบโดนแตนทะเล คือแบบเป็นคนชอบโดนแมลงอะไรอย่างเงี้ย กัดกัดแล้วกัดหน้ากัดตาตลอด เขาก็จะขอให้แบบแมลงไม่กัด เพราะว่าเวลามันกัดทีนึงแล้วป่านเป็นคนแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะคราวที่แล้วเคยกัด
หวานแบบเนี้ยไปเรื่อย
เลี่ยนเนาะ <laughs> เขาก็บอกแบบนี้แหละ เขาก็บอกทุกวันว่าจะหวานไปเรื่อยๆ รักไปเรื่อยๆ
แต่เรียกว่ารักเราแบบไม่มีหมดโปรอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่หมดค่ะ ไม่มีหรอก คือด้วยความที่อยู่กันแบบง่าย ๆ มากกว่า คุยกันง่าย ๆ พูดกันเบาๆ ไม่ทะเลาะกัน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างผ่านไปเรื่อยๆ อืม
มีเคยคุยถึงวางแผนอนาคตแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เคยคุยค่ะแผนแต่งงานเคยคุยแต่ว่าก็ที่ผ่านมาคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการแต่งงานเนี่ยมันเป็นการการกำหนดสถานะแบบชัดเจนคือสถานะเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นคู่รักกันซึ่งทุกวันนี้สถานะของป่านกับพี่เบย์ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วทุกคนก็รู้ว่าเราคบหาดูใจกันเป็นแฟนกันการแต่งงานมันเลยไม่ใช่ปลายทางของของความรักของเราก็เลยยังไม่ได้แผนถึงเรื่องแต่งงานแต่คุยกันในอนาคตแล้วได้ข้อสรุปประมาณนี้
คือว่า
ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าถ้าต้องแต่งงานแล้วผูกมัดทุกอย่างเพื่อเพื่อคำว่าสามีภรรยาแล้วก็เหมือนเป็นข้อปิดกั้นให้เราแบบทำอะไรได้น้อยลงทำอะไรต้องเกรงใจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยสู้เราเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันดีกว่าก็เลยยังไม่ได้มีแผนว่าจะแต่งงานเร็วๆนี้ คุณแม่ก็เป็นห่วงแล้วค่ะด้วยด้วยวัยของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยคือป่านก็ยี่สิบเจ็ดยังยี่สิบแปดพี่เบย์นี่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย <laughs> แม่ก็เลยกังวลนิดนึงแต่ก็บอกแม่แล้วว่าจริงๆแล้วเราสองคนดูแลกันเองสองคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลูกหรือไม่จำเป็นต้องมีน้องๆเพื่อมาดูแลเราตอนแก่ได้แค่ไหนแค่นั้นเรา happy กับทุกๆวันมากกว่าดังนั้นถ้าจะต้องให้ใครมาดูแลเราแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องไปดูแลใครก่อนแบบเต็มที่มันก็ มันก็เหนื่อยนิดนึงอ่ะอืม
เรียกว่าไม่ได้มีเรื่องลูกอยู่ในหัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องลูกตอนนี้ไม่มีเลยค่ะก็มีหมารู้ว่าแทนรู้ว่าแทนไม่ได้แต่ว่าแบบก็ทำให้เราจิตใจอ่อนโยนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยป่านและพี่เบย์เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วทั้งคู่ดังนั้นเลยไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะไปแบบ ใจร้อนพี่เบย์จะไปมีเรื่องมีราวหรือว่าป่านจะหัวร้อนเพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว
กี่ปีดีครับที่จะเหมาะกับคู่เราที่จะวางแผนเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีเหรอคะปั่นว่าเป็นแบบนี้ไปยาวๆก็ดีเหมือนกันที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วได้ทำอะไรร่วมกันได้เลี้ยงสัตว์ร่วมกันได้มีกิจการร่วมกันได้อยู่ข้างกันคอยดูแลกันไปแบบนี้ดีมากแล้วค่ะ
แต่สำหรับตอนนี้เราคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราไหมพี่เบย์
ใช่ค่ะ
อืม
พี่เบย์คือคนที่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาเรื่องของการแต่งงาน
มาผูกมัด
มาผูกมัดว่าแบบเราจะต้องวางแผนไม่งั้นมันเหนื่อยอะต้องเก็บตังค์ต้องวางแผนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องน้องก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดังนั้นถ้าเกิดแต่งไปแล้วไม่ได้กะว่าจะมีลูกในเร็ววัน มันก็ยังไม่ต้องแต่งก็ได้ก็อยู่เที่ยวกันไปไปเที่ยวต่างประเทศได้ไปเที่ยวไหนมาไหนได้ สามสี่ วันเดือนหนึ่งก็ได้
พ่อแม่เราก็ยังไม่ได้อยากแบบบ่นอยากอุ้มหลานอะไรอย่างงี้ไม่มีเนาะ
คุณพ่อมีพูดถึงเหมือนกันค่ะมีพูดถึงเหมือนกันก็พูดมาทางคือด้วยความที่ป่านเป็นคนรักครอบครัวแล้วป่านดูแลท่านค่อนข้างดีท่านก็จะรู้สึกว่าพอมีลูกเร็วแล้วยังไม่ทันแก่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดีกว่าก็ยังอยากให้เรามีแต่เราก็คุยกับเขาชัดเจนว่าแบบไม่เป็นไรเราดูแลกันเองได้
เออแต่พ่อเข้าใจ
คุณพ่อเข้าใจค่ะ
ถามถึงทริปทะเลหวานนะ
ดีค่ะดีก็หวานหวานค่ะตามสไตล์แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าป่านไปเนี่ยป่านไปกับเพื่อนๆหลายๆคนก็ปกติอะค่ะสไตล์ป่าน
ไม่มีจะไปแบบเป็นคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอเพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปเที่ยวก็จะมีครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เคยไปคู่อะไรอย่างเงี้ย
มันไปคู่กันแล้วคือด้วยความที่เราทำธุรกิจร่วมกันนะคุยเดี๋ยวมันก็จะคุยแต่เรื่องเดิมๆมันไม่ได้เป็นการพักผ่อนไงคะขับรถกลับบ้านไปกินข้าวก็คุยแต่เรื่องร้านคุยแต่เรื่องหมามันก็เป็นเรื่องรอบตัวเราเพราะว่าเรามีอะไรเราอัปเดตกันตลอดเวลาดังนั้น อยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากอยู่กับเพื่อนอยากอยู่กับครอบครัวบ้างก็เลยก็เลย เวลาไปไปเป็นกลุ่มก้อนตลอดอืม
ก็แบบสวีทมากเหมือนไปกันสองคน
อะไรนะคะ
ไม่มีมุมที่แบบไปกันสองคน
ก็ไปกับกลุ่มเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันก็จะมี moment ที่เราได้อยู่กันสองคนได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันได้คุยกันว่าแบบเออก็ดีเหมือนกันเนอะแล้วก็อีกอีกจังหวะหนึ่งก็ได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยอืม
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะพี่พี่